สวัสดีค่ะ เป็นจังใดสบายดีบ่ สงสัยถ้ามาร้อยเอ็ดบ่อยๆจะพูดเก่งกว่านี้นะคะ โอ้ยปลื้มใจบอกว่าวันก่อนบอกว่าพี่น้องจังหวัดอุดรเยอะวันนี้พี่น้องจังหวัดร้อยเอ็ดเยอะจังเลยค่ะ ขอเสียงหน่อยค่ะ โอ้ยชื่นใจให้รู้ว่าชาวร้อยเอ็ดรวมกันหนาแน่นขนาดนี้เลยเหรอคะเนี่ย มีจังหวัดใกล้เคียงไหมคะ มหาสารคามด้วยขอเสียงหน่อยค่ะ เมืองเลยด้วยค่ะ ร้อยเอ็ดทุกอำเภอเลยใช่ไหมคะ ดีใจจังเลยค่ะ ขออนุญาตแนะนำตัวเองนะคะ ขอแทนตัวเองว่าปูได้ไหมคะ ปูเป็นน้องสาวคนเล็ก ของนายกทักษิณชินวัตรค่ะ เป็นน้องคนเล็กที่ห่างกันเยอะ แต่ช่วยทำงานมาตลอดชีวิตกับนายกทักษิณนี่แหละค่ะ ถึงรู้และเข้าใจความรู้สึก มิน่าทำไมนายกทักษิณถึงคิดถึงพี่น้องประชาชนขนาดนี้ค่ะ ท่านฝากปูมากราบพี่น้อง ชาวร้อยเอ็ดแล้วบอกว่ากึดฮอดหลายเด้อ ท่านบอกว่าคิดถึงตำปักหุงใส่ปลาแดกค่ะ ถ้าเอาส่งให้ได้จะส่งให้เดี๋ยวนี้เลยใช่ไหมคะ ความผูกพัน ที่ท่านนายกทักษิณมีกับพี่น้องประชาชน ดิฉันสัมผัสได้ค่ะเพราะว่าความรู้สึกของท่านนั้นคิดถึงพี่น้องประชาชนเป็นอย่างมาก ตั้งแต่ดิฉันเริ่ม เห็นท่านเข้ารับการเมืองเข้าทำงานการเมืองและรับใช้พี่น้องประชาชน ก็รู้ว่าท่านมีความรักความผูกพันกับพี่น้องประชาชนขนาดไหน แม้ว่าวันนี้ผ่านไป 4-5 ปีแล้วพี่น้องยังคิดถึงนายกทักษิณไหมคะ วันนี้พี่มาไม่ได้ ขอน้องเข้ามาอาสาทำงานการเมืองแทนได้ไหมคะ นั่นแหละค่ะ เป็นเหตุผลใหญ่ ที่ให้ปูตัดสินใจอาสาเข้ามาอยู่เคียงข้างพี่น้องประชาชนค่ะ อยากจะอาสาตัวเองและทีมงานของพรรคเพื่อไทยเพื่อช่วยแก้ปัญหาปากท้องพี่น้องประชาชนค่ะ2 ปีที่ผ่านมาพี่น้องเป็นไงบ้างคะ ลำบากไหมคะ เงินในกระเป๋าเป็นไงบ้าง บ่มี เราต้องช่วยกันหาเงินมาใส่กระเป๋าให้พี่น้องมีความร่ำรวยมั่งคั่งใช่ไหมคะ นั่นแหละค่ะเป็นหน้าที่ของพวกเราและพรรคเพื่อไทย ที่จะช่วยกัน สร้างรายได้กลับมาให้พี่น้องประชาชนมีความสุขกินดีอยู่ดีใช่ไหมคะ วันนี้ ดิฉันมาร้อยเอ็ดได้มีโอกาสมาพบพี่น้องหลายอำเภอเลยค่ะ ตั้งแต่อำเภอโพชัยโพนทองอำเภอเกษตรวิสัยด้วยค่ะ วันนี้ไปทุ่งกุลาร้องไห้ด้วยค่ะ ได้มีโอกาสไปถนนสายเกษตรที่ตัดไปปอหมันใช่ไหมคะ เป็นถนนที่นายกทักษิณ ได้อนุมัติงบประมาณมาหลังจากนั้น8 วันปฏิวัติใช่ไหมคะ ทำให้คิดถึงท่าน ท่านเคยเล่าว่า วันที่ท่านมา หาเสียงตอนที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีปี 2544 ท่านมาที่อำเภอเกษตรวิสัยนี่แหละค่ะ ท่านบอกว่า ท่านเหนื่อยมาก เหนื่อยจนสายตัวแทบขาดเลยท่านล้มท่านนั่งลงไปที่พื้น แล้วมี ผู้เฒ่าคนหนึ่งเดินมาบอกว่า ท่านทักษิณครับ ขอให้ท่านเป็นนายกของคนจนครับ ท่านได้มีโอกาสมานอนที่ร้อยเอ็ดหลายคืนทำให้ท่าน เข้าใจวิธีการแก้ปัญหาขจัดความยากจนจึงเป็นที่มาของนโยบายการขจัดความยากจนให้หมดไปใน4 ปีไงคะ ดังนั้น พี่สร้างไว้ วันนี้ดิฉันและพรรคเพื่อไทยเราจะสานต่อนโยบายทั้งหมดค่ะ30 บาทเอาไหมคะ SME เอาไหมคะ พักหนี้เกษตรกรดีไหมคะ และเราจะช่วยกัน ยกระดับราคาข้าวหอมมะลิใช่ไหมคะ เครดิตการ์ดเอาไหมคะ นโยบายต่างๆเหล่านี้ พรรคเพื่อไทยจะพัฒนาเพื่อช่วยให้พี่น้องมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น มีรายได้ที่ดีขึ้น และ สำคัญที่จะทำให้ข้าวหอมมะลิของทุ่งกุลาร้องไห้นั้น เป็นข้าวหอมประจำจังหวัดและเป็นระดับโลกด้วยนะคะ สิ่งต่างๆเหล่านี้ อยู่ในใจดิฉันเพราะดิฉันเคยได้ยินนายกทักษิณพูดอย่างเสมอมา นี่แหละค่ะเป็นความตั้งใจของพรรคเพื่อไทยที่จะเข้ามาแก้ปัญหาปากท้องพี่น้องประชาชนค่ะ ขอโอกาส ให้ดิฉัน และพรรคเพื่อไทย ได้เข้ามาทำงานรับใช้พี่น้องประชาชนได้ไหมคะ แต่ทำงานคนเดียวไม่ได้นะคะ ต้องขอจำนวนสสให้ถล่มทลายเลยค่ะ วันที่3 กรกฎาคมขอเชิญพี่น้องเข้าคูหากาเบอร์อะไรคะ ขอทั้งพรรคขอทั้งคนขอสส101ยกทีมได้ไหมคะ ขอสสพื้นที่8ท่านค่ะสสบัญชีรายชื่ออีก1ท่านนะคะเป็น9ท่านได้ไหมคะ ให้รู้ว่าพี่น้องร้อยเอ็ดจังหวัดร้อยเอ็ดต้องการพรรคเพื่อไทยเข้ามาบริหารประเทศเพื่อกำความสุขของพี่น้องกลับคืนมาใช่ไหมคะ เลือกเบอร์อะไรคะ ค่ะ ก็หวังว่า ดิฉันและพรรคเพื่อไทยจะได้รับความเมตตาจากพี่น้องประชาชนเหมือนอย่างที่เคยให้กับพันตำรวจโทดร.ทักษิณชินวัตรนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรครับตบมือกับคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตร ชอบไม่ชอบ เชียร์ไม่เชียร์ เอาไม่เอาเบอร์อะไร ทุ่งกุลาร้องไห้ไม่มีมีแต่ทุ่งกุลาหัวเราะ พี่น้องที่เคารพครับอย่าเพิ่งไปไหนเดี๋ยวจะพบกับการปราศัยระดับสุดยอดครับแต่ก่อนที่จะพบกับวราวงศ์พันศิลาก่อนจะพบกับครูเวียงวรเชษฐ์พูดนิดเดียวพี่น้องติดคาหัวใจ จตุพรพรหมพันธ์ กับนิสิตสินทุไพรนักสู้ลูกร้อยเอ็ดยังอยู่ในที่จองจำพี่น้องเท่านั้นจะช่วยทั้งสองคนนี้ออกมาได้ เลือกเพื่อไทยให้กำลังใจจตุพรให้กำลังใจที่สิทธิ์สู่อิสรภาพขอบคุณครับ เชิญท่านวราวงศ์ครับ